ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจค่ะ แล้วก็ได้รับความนิยมมากๆนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นการออกแบบแล้วก็ก่อสร้างโดย Goodhome Builder ค่ะ ซึ่งดีไซน์เขาเนี่ยนะคะ คือสวยแล้วก็น่าอยู่มากๆเลย ตอบโจทย์การอยู่อาศัยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ถือเป็นบ้านที่ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะคะ มีทั้งความเรียบง่าย เหมาะกับครอบครัวใหญ่ หรือว่าจะเป็นคนรักหรือครอบครัวเล็กนะคะซึ่งเป็นบ้านที่ตอบโจทย์ทุกกิจกรรมเลยค่ะ
อืม แต่เอ๊ะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะสงสัยค่ะว่าเราอ่ะเคยไปถ่ายมาแล้วบ้านแบบนี้เลยทำไมเราถึงยังมาถ่ายอีกวันนี้ค่ะ
จริงๆแล้วบ้านหลังนี้ก็คล้ายๆกับหลังที่แล้วแหละค่ะ แต่ว่าก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน
อืม
อย่างเช่นทางเข้าออกอาจจะมีเพิ่มเติมเสริมเข้ามาเนาะ
อ่า
แล้วก็จะมีในเรื่องของ detail วัสดุตกแต่งอย่างพวกการปูกระเบื้องลวดลายกระเบื้องอย่างเงี้ยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานก็คือ สอง ชั้นมีสี่
อ่าฮะ
ห้องนอน สาม ห้องน้ำ
ค่ะ
ราคาเนี่ยเราเราจะขออุบไว้ก่อน เดี๋ยวจะบอกท้ายคลิปค่ะ
ถ่ายคลิปเพิ่มเติมนะคะโอเคไปนี่ค่ะพื้นที่ภายในนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโถงรับแขกนะคะ เราจะเห็นว่าเป็นพื้นที่เชื่อมต่อสเปซกันนะคะแล้วก็จะสามารถที่แบบใช้งานได้สะดวกเลย ถ้าเกิดเราก่อผนังกั้นห้องมันก็จะทำให้พื้นที่เนี่ยดูคับแคบลงไปอีก
จะเห็นได้ว่าฟังก์ชันตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของโถงรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่น
อืม
แล้วก็จะเป็นในส่วนของครัวด้วย เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้ไม่มีการกั้นผนังอะไรเลย เพราะว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยอยากจะให้พื้นที่มันโฟลว์แล้วก็โปร่งโล่งด้วยค่ะ
ค่ะ อืม พูดถึงครัวค่ะนี่ปกติที่เราไปดูบ้านหลายๆหลังเนาะในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวมันก็จะมีเป็นลักษณะตัว I ตัว L ตัว U แต่ว่าสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะจะมีความแตกต่างแล้วก็พิเศษออกไปเนี่ยค่ะมันก็จะมีประตูคั่นตรงนี้ที่เป็นประตูไปสักลางใช่ไหมแล้วเคาน์เตอร์ครัวมันจะแยกออกเป็นสองส่วนแบบนี้
สืบเนื่องมาจากการที่ลูกค้าเนี่ยต้องการปรับแก้ไขพื้นที่ในส่วนของครัว เพราะว่าอยากให้มันโล่ง
ค่ะ
พอต้องการให้มันโปร่งมันโล่งแล้วเนี่ย
อืม
ประตูตรงนี้เราก็เลยเพิ่มเข้ามาตรงที่เป็นประตูเลื่อนฝั่งนี้ใช่ค่ะเป็นประตูเลื่อนบานใหญ่เลย
อืมฮึประตู ค่ะ
เป็นบานสไลด์นะคะ
อืม
แล้วมันเปิดได้สองฝั่งเนี้ยทำให้พื้นที่การใช้งานเนี่ยมันโฟลว์มากขึ้นรับลมรับอะไรได้ด้วย
อืม
แล้วก็ส่วนของเคาน์เตอร์นะคะ อยากให้มันโล่งเนี่ยเราก็เลยต้องมีการแบ่งออกเป็นสองฝั่ง เพื่อให้เคาน์เตอร์เนี่ยมันดูไม่ตันเกินไป
อืม
ฝั่งนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์เล็กๆ ส่วนซิงค์ล้างจานเราก็จะย้ายไปอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ทำให้ฟังก์ชันเนี่ยมันดูไม่ได้แบบว่าแออัดจนเกินไปค่ะ
อืมเวลาที่เราเพิ่มประตูอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยเป็นประตูกระจกด้วยก็จะทำให้ห้องดูโปร่งดูโล่งแล้วก็แสงสว่างเข้ามาได้ดีเลย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ฟังก์ชันข้างล่างเนี่ยก็ยังมีในส่วนของห้องน้ำอีกห้องนึง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
อืม ค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้ก็คือในส่วนของห้องน้ำชั้นล่างห้องน้ำหนึ่งเนาะแล้วก็ดีไซน์สวยเก๋มากเลยค่ะนี่ เหมือนให้ความรู้สึกว่าเรายืนอยู่บนหินธรรมชาติจริงๆเลย
ใช่ค่ะ ก็คือในส่วนของกระเบื้องตัวนี้นะคะ พวกลายกราฟิกอะไรต่างๆเนี่ยก็คือจะล้อไปกับพวกเหมือนเลียนแบบธรรมชาติ เป็นลายหินลายอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำตาลเนี่ย
อืม
เพราะว่าอยากจะให้มัน match กับสีภายนอกของบ้านด้วย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเข้าสู่ช่วงงานกระเบื้องหรือว่างานสีนะคะ เราจะมีสถาปนิกไปให้คำแนะนำลูกค้า การเลือกประเภทการใช้งานกระเบื้องแบบนี้ควรจะใช้ในส่วนไหน ก็จะมีในส่วนของการเลือกสีด้วย อันนี้ก็สำคัญเราก็จะไปให้คำแนะนำลูกค้าด้วยค่ะ เวลาเลือกสี นอกจากนี้เราก็จะมีบริการในส่วนที่เป็นบริการออกแบบภาพ ทรี ดี เป็นภาพเสมือนจริงให้ลูกค้าดูก่อนที่เราจะเริ่มการปูจริงนะคะ แล้วก็มีการจัดทำรายการด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเราเนี่ยร่วมออกแบบกับลูกค้าเลยนะคะ เพราะว่าคนที่อยู่อาศัยจริงๆแล้วเนี่ยคือลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยก็อยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง แล้วก็ตอบโจทย์การใช้ชีวิตด้วยค่ะ
อันนี้ส่วนถัดไปก็จะเป็น
ห้องนอนค่ะ
ห้องนอนหนึ่งห้องนอนชั้นล่างนะคะ
เป็นห้องนอนอีกห้องนึงใช่ค่ะ
โอเคนี่ค่ะ
ห้องนอนนี้นะคะ ก็คือเป็นห้องนอนที่อยู่ที่ชั้นหนึ่ง
ค่ะ
พูดง่ายก็คือเหมือนเป็นห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่เจ้าของบ้านนั่นเองค่ะ
อืม
แล้วก็ความพิเศษนะคะนี่ค่ะ ยังมีส่วนที่เป็นประตูที่จะออกไปเฉลียงตรงนี้ใช่ค่ะ
ออกไป เฉลี่ยตรงนี้โอเค
ตัวนี้นะคะก็คือสามารถวางเก้าอี้วางเฟอร์นิเจอร์ได้ออกมานั่งรับลมเล่นข้างนอกได้
อากาศ อืม
แล้วประตูเนี่ยด้วยความที่บานใหญ่มากนะคะ
นั่งได้ชิว
สามารถเปิดเพื่อรับลมเข้าไปภายในห้องทำให้บรรยากาศมัน flow ขึ้นด้วยค่ะ
ไปต่อไปเราไปพื้นที่ชั้นสองกันไหมคะ
ใช่ค่ะ
ชั้นข้างบนนะคะ โอ้โหนี่ค่ะพอเราเดินทางมาถึงในส่วนของพื้นที่โถงโถงบันไดนี่ค่ะ จะเห็นว่าหน้าต่างนะคะสามารถที่จะเปิดออกได้แบบนี้ค่ะ
ด้วยความที่ตรงนี้เป็นโถงบันไดนะคะ ถ้าสมมติว่าเราดีไซน์ให้มันเป็นผนังปิดทึบอย่างเดียวเนี่ยหนึ่งคือแสงอาจจะไม่เข้า แล้วก็ไฟเนี่ยฝ้าอยู่สูงด้วยแสงอาจจะไม่เพียงพอสองก็คือเพื่อให้มันสามารถระบายอากาศได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เลยดีไซน์ให้เป็นหน้าต่างเนี่ยที่สูงขึ้นไปเกือบชนฝ้าเลย แล้วก็เปิดรับลมธรรมชาติตรงนี้เป็นบานสไลด์ได้ด้วยค่ะ
และในส่วนของพื้นที่ชั้นสองค่ะ
ด้วยความที่พอขึ้นมาชั้นสองนะคะ พื้นที่เนี่ยก็จะมีความ ไพรเวท ขึ้น
ค่ะ อันนี้ห้องนี้ก็จะเป็นมุมที่
อยู่หน้าบ้าน
เทควิวไปข้างนอกได้
ใช่ค่ะ รับวิวได้ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องกันค่ะ
นี่ อันนี้คือห้องนอน Master Bedroom ค่ะ น่านอนแล้วก็ดูร่มรื่นมากเดี๋ยวให้พี่เมย์เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับห้องนี้หน่อย
ค่ะ ก็คือห้องนี้นะคะ ความพิเศษเลยเนี่ยเขาจะมี ห้องนอนที่ขนาดใหญ่กว่าเพื่อน แล้วก็มีระเบียงส่วนตัวข้างหน้าด้วยค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูระเบียงกันค่ะ
มีระเบียง อันนี้คือส่วนของระเบียงสำหรับ
ค่ะ
ห้องนอน Master Bedroom ค่ะ
ตัวระเบียงตัวนี้นะคะ วัสดุที่เราใช้ทำเป็นราวกันตกนะคะ ก็คือเราจะใช้เป็นสแตนเลส ข้อดีของสแตนเลสเลยเนี่ยเขาจะไม่ขึ้นสนิม และเขาก็จะทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะทำเป็นกระจก temper นะคะ เวลามองเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นโป่งๆแต่ว่ามันทำหน้าที่เป็นราวกันตกเหมือนกันค่ะ
อืม ก็จะทำให้เห็นความโดดเด่นของบ้านมากขึ้นเนาะ
ค่ะ
พูดถึงในเรื่องของห้องนอนแต่ละห้องเนี่ยนะคะ วัตถุประสงค์การใช้งานก็คือการนอนหลับพักผ่อน แต่ว่าอาจจะมีความแตกต่างกันในส่วนของการจัดวางตำแหน่งของหน้าต่าง หรือว่ารูปแบบของหน้าต่างเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันไปค่ะ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน
ปกติแล้วเนี่ยที่เราเดินเดินดูมาเนี่ยเราจะเห็นว่าห้องนอนอื่นๆเนี่ยเขาจะใช้ห้องน้ำเป็นห้องน้ำส่วนกลางร่วมกัน
อืม
แต่ว่าห้องนอนห้องนี้นะคะเขาจะมีห้องน้ำในตัวด้วย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องน้ำของ master กันค่ะ
ไปค่ะ นี่คือในส่วนของ ห้องน้ำนะคะของ Master Bedroom เดี๋ยวให้พี่เมย์ช่วยอธิบายรายละเอียดของห้องนี้หน่อยค่ะ
ด้วยความที่เป็นห้องของ Master Bedroom
ค่ะ
ฟังก์ชันของเขาเนี่ยจริงๆแล้วก็คล้ายๆกัน แต่ว่าเขาจะมีขนาดที่ใหญ่ ใหญ่ขึ้นมาจากห้องอื่นๆนะคะ ก็ยังมีพื้นที่ที่เป็นผนังกั้นส่วนเปียกส่วนแห้งด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะใหญ่กว่าเพื่อนนะคะทำให้เวลาอาบน้ำอะไรเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าเออน้ำจะกระเด็นมาโดนพื้นที่ส่วนแห้งหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำเขาก็จะมีการดีไซน์ให้มีช่องแสงนะคะ ช่วยเรื่องของการระบายอากาศแล้วก็ความชื้นได้อย่างดีเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกชอบมากเลยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่ฟังก์ชันครบครัน แล้วก็เชื่อว่าจะสามารถตอบโจทย์การใช้ชีวิตของผู้อยู่อาศัยได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ บ้านหลังนี้เนี่ยถือว่าใหญ่มากๆเลย อยู่แล้วสบายแล้วก็ดูอบอุ่นมากค่ะ ท่านไหนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะถือว่าเป็นประโยชน์กับท่านค่ะ อาจจะเอาไปเลือกลายกระเบื้องเลือกสีได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน
สำหรับวันนี้นะคะท้ายคลิปแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะคะว่าราคาบ้านอยู่ที่เท่าไหร่
อืม ค่ะ
สำหรับบ้านหลังนี้นะคะสองชั้นนะคะสี่ห้องนอนสามห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยสี่สิบสามตารางเมตรค่ะราคาอยู่ที่ สองจุดสี่สาม ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางสถาปนิกของเราด้วยค่ะ ที่มาร่วมรีวิวกัน ที่สำคัญเลยค่ะ ลืมไม่ได้ก็คือขอบคุณทางเจ้าของบ้านค่ะ ที่ให้เราได้มาชมบ้านหลังนี้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
ค่ะ
เราทั้งสองคนก็ขอลาไปกับบรรยากาศดีๆสวยๆกับบ้านหลังนี้นะคะ ขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณค่ะพี่เมย์ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ